先登坡。 ขับรถพาทุกคนไปเนาะมือ้อนี้ก็มีมีน้องสาวสองคนไปนำกันแล้วก็มีน้องผู้น้อยผู้นึ่งแนะนำชาแนลชาแนลแนะนำตได้ลูกสบายดีคอ่อยดีค่อยซื้อชาเนลบาด้สะเน่สิไปสาย ini <Net> <laughs> wow <laughs> ไฟแดงสามสิบกคนาทีนะทุกคนเนาะสามสิบวินะทุกคนไ,ไฟแดงก,ก็เด้ไปแล้วนะทุกคนนะไฟแดงหมดแล้วไกสฮอตเซนเต็นเตอร์พอยแล้วอพอบนะ่ามือนะแค่กันะ มาลินมือละแค่นี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยเนะว่าทางสัญญาณสีลำบากนี่ ตอนนี uhm, DM, mm ้เขาฮหาแล้วนะทุกคนเนาะเซ็นเตอร์พอยนะทุกคนเมือแค่เนื้ีปลเขามีบ่เขาหูเทือบอ่ะกระ่าเลน้อยสองตัวนะ Gracias